เด็กชายโยนตุ๊กตาของน้องสาวลงสนามสลึก6 เมตร ให้น้องสาวคลานใกล้สะพานกระโดด แล้วก็กระโดดบนนั้น น้องสาวขอร้องเขาอย่าทำอย่างนั้น แต่เขายิ่งทำมากเกินไป น้องสาวสะบัดมือตกสนาม และเขายังยืนบนสะพานกระโดดอย่างไร้ความรู้สึก มองดูน้องสาวจมน้ำ ดิ้นรนมาสักพักน้องสาวก็หมดแรง แล้วลอยขึ้นสู่ผิวน้ำหลังจากได้รับการยืนยันว่าน้องสาวไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เขาก็จากไป ตอนนี้คุณแม่กำลังอาบน้ำอยู่ จู่ๆเขาก็เข้ามาจึงทำให้แม่โกรธมาก ดุเขาและบอกให้เขาไปให้พ้น พรก็หยิบเครื่องเป่าผมแล้วเปิดสวิตช์โยนลงอ่าง แม่ของเขาใช้มือช่วย ทันทีนั้นไฟฟ้าจะเกิดประกายไฟ แม่ของเขาค่อยๆจมลง ในบ้านยังมีคนอยู่คือพ่อของเขาวายร้ายตัวนี้โปรยลูกเหล็กไปทั้งบ้าน ถ้ากำหนดมุมนี้ได้ก็เห็นน้องสาวจมน้ำในสระรอพ่อกลับจากทำงาน เขาทักทายพ่ออย่างมีความสุข เล่าว่าแม่อาบน้ำอยู่ชั้นบนส่วนน้องสาวกำลังเล่นอยู่ในสระแล้วมองออกไปข้างนอกนั่น พ่อมองตามทันที ร่างของลูกสาวลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ พ่อเลยรีบวิ่งออกไป
步往外冲去，他的脚正好踩在男孩布置的钢珠上。
เท้าลื่นล้มกระแทกประตูกระจกตกข้างนอก ไอ้บ้าไม่ยอมให้โอกาสพ่อตอบโต้ ถือไม้เบสบอลตีเขาให้ตาย ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อสอบสวน ได้ดู3ศพของครอบครัวเดียว หลังจากยืนยันว่าพวกเขาตายกันหมดแล้ว ส่วนลูกชายก็กลัวที่จะซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า น้ำตาจะไหล บอกว่าผู้ชายมีหนวดมีเคราในเสื้อคลุมสีแดงทำสิ่งนี้ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อเด็ก9 ขวบ สมาคมสงเคราะห์หาครอบครัวใหม่ให้เขา คู่นี้พอใจกับเขาสุด แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเด็กคนนี้จะนำพาการฆาตกรรมมาสู่ครอบครัวของพวกเขา เฮนรี่นอนบนหลุมศพ เพื่อนชื่อแจ็คเข้าหาเขา จู่ๆก็ลืมตาขึ้นมา แจ็คตกใจ เฮนรี่บอกว่าคนตายไม่น่ากลัวคนเป็นน่ากลัวกว่า
Living people are.
ทั้งสองกลับบ้านพี่สาวของแจ็คกลับบ้านทันเวลา แจ็คขอความช่วยเหลือจากซูซาน เพื่อนชื่อเฮนรี่หายใจไม่ออกแล้ว ซูซานคิดว่าเป็นเรื่องตลกของน้องชายเธอ จึงจับชีพจรของเฮนรี่อย่างสนุก แต่พบชีพจรของน้องไม่เต้นอีกต่อไป ซูซานกลัวที่จะคิดว่ากำลังเกิดปัญหา รีบบ CPR ให้เขา ผ่านไปสักพักเฮนรี่ก็ลืมตาขึ้น ซูซานเพิ่งรู้ว่าเธอถูกโกงแล้ว แต่เรื่องที่ชีพจรไม่เต้นคืออะไร เพราะเฮนรี่ได้เรียนทางทีวีแค่จับลูกบอลในมือชีพจก็จะหยุดเต้น คนทั้งร่างจะไม่ต่างจากคนตายเลย ตอนเที่ยงคืนเฮนรี่หยิบกล้องแล้วลงไปที่บ้านของซูซาน ค้นพบว่าซูซานกำลังทำเรื่องรักกับแฟนหนุ่มของเธอ สิ่งนี้ทำให้เขาโกรธมาก เลยหยิบก้อนหินขึ้นมาทุบหน้าต่างของซูซาน วอลเลสโกรธลงไปข้างล่างเพื่อดุ วินาทีนี้แมวของซูซานวิ่งหนีไป ซูซานห้ามแฟนของเธอไม่ให้โกรธแมว แล้วแมวก็วิ่งไปบนตักของเฮนรี่ หลังจากเสียงแตกดังแมวก็ตาย กลับมาที่ห้องซูซานทำต่อไม่ได้ เธอมอบเสื้อผ้าให้วอลเลสและบอกให้เขาออกไป พอเขาถอยรถกลับดูเหมือนโดนอะไรบางอย่าง มองลงมาก็ค้นพบร่างของแมว วอลเลสรีบบีบแตร ซูซานนอกหักมากเลยส่งแฟนไป แต่ทุกอย่างก็ถูกเฮนรี่บันทึกวิดีโอ วันรุ่งขึ้นครูพบว่าเฮนรี่วาดรูปน่ากลัว ผ่านการประเมินทางจิตวิทยาแล้ว เขาเป็นโรคจิตจริง ผลลัพธ์นี้ทำให้พ่อแม่บุญธรรมไม่มีดีใจ นี่เป็นลูกที่พวกเขาหาตัวยากมาก ไม่อยากให้ลูกชายมีอาการผิดปกติอะไรเลย ดังนั้นการประชุมครั้งนี้ไม่สำเร็จ เมื่อพวกเขากลับบ้านเฮนรี่โกรธมาก เพราะเจนิสขายปลาของเขา โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขา แม่ไม่มีสิทธิ์ขายมัน เฮนรี่ทำไมลูกเป็นแบบนี้ มันเป็นของผม มันเป็นของผม ใจเย็น ใจเย็น แม่ไม่สนใจสิ่งที่ผมคิดเลย แม่ไม่รักผมผมเกลียดแม่ ลูกใจเย็นๆสิรอพ่อกลับมาพวกเราค่อยคุยกันนะ นั่นไม่ใช่พ่อผู้ให้กำเนิดผม แม่ก็ไม่ใช่แม่แท้เหมือนกัน ผมเกลียดแม่ ผมหวังว่าผมไม่เคยพบแม่เลย เฮนรี่รอก่อน วันรุ่งขึ้นโดยไม่คาดคิดเฮนรี่มอบดอกไม้ให้แม่เพื่อขอโทษ ในฐานะแม่เจนิสจะให้อภัยเขาอย่างแน่นอน เขาไปเล่นบ้านของแจ็ค ทันเวลาที่ได้เจอแฟนหนุ่มกำลังขอโทษซูซาน วอลเลซคุกเข่าเพื่อรับการอภัยจากซูซาน สิ่งนี้ทำให้เฮนรี่ไม่ดีใจเลย แผนร้ายกำลังจะคลี่คลาย เฮนรี่เตะลำโพงไฟฟ้าลงสนาม วอลเลซกำลังอาบน้ำเลยถูกไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าที่แช่น้ำทำให้เขาเสียใจทันที ซูซานได้รับสายแปลก
接一通莫名其妙的电。
ปลายสายด้านที่เหลือส่งไปยังเนื้อหาในทีวี เมื่อซูซานไปที่สนามไม่พบวอลเลซเลย แล้วร่างของเขาก็ค่อยๆลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ซูซานกลัวมากทำให้ถ้วยน้ำในมือตกลงพื้น ทุกเรื่องก็ถูกเฮนรี่บันทึกวิดีโอไว้ ตำรวจมาเพื่อสอบสวน พบว่าวอลเลซไม่เพียงตายแต่ยังสำลัก เฮนรี่โฉบเข้ามาบนตักของซูซานอายากให้เธอปลอบใจเขา ซูซานเห็นดอกไม้ที่เฮนรี่มอบให้เธอรู้ทันทีว่าการตายของวอลเลซมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา เธอไปที่บ้านของเฮนรี่เพื่อตามหาเจนิส บอกความคิดของตัวเองให้เธอฟัง เจนิสพูดปลอบใจแล้วเห็นซูซานออกไป และเฮนรี่ได้ยินเรื่องนี้อย่างบังเอิญ เขาทำให้โทรศัพท์ในบ้านอยู่ในสถานะไม่ว่าง เปิดทีวีและจงใจฉายฉากฆ่าวอลเลซเมื่อคืนนี้ เสียงนั้นดึงดูดความสนใจของเจนิส พอเนื้อหาในวิดีโอเธอก็รู้ความจริงทันที โดยไม่คาดคิดเฮนรี่หยิบค้อนอย่างใจเย็นแล้ว เดินไปหาเจนิสฉวยโอกาสที่เธอไม่สนใจก็โดนมือของเธอ เธอเจ็บปวดเลยลงไปแล้วพันผ้าพันแผลไว้ เอาโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ แต่พบว่าโทรศัพท์กำลังอยู่ในสถานะไม่ว่าง เจนิสอายากคุยกับเฮนรี่อย่างชัดเจน แต่จู่ๆเขาก็โดนมือเธอด้วยค้อน เธอผลักเขาลงแล้ววิ่งหนีไป ล็อกตัวเองในห้อง ส่วนเฮนรี่ก็วิ่งไปที่ระเบียงแล้วทุบกระจกเพื่อเข้าไป เขาหยิบแก้วขึ้นมาจากพื้นแล้วแทงใส่เจนิส
在楼梯处被米克撞在身上。
ทั้งสองล้มลงจากชั้นบน ตอนนี้ตำรวจก็มาถึงด้วย พวกเขาเข้าไปแล้วเจอคนสองคนนอนอยู่บนบันได ตำรวจบอกให้ครูรอข้างนอก จากนั้นก็จับชีพจรของเฮนรี่และพบว่าเขาไม่หายใจอีกต่อไป แล้วหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจ วางปืนไว้บนโต๊ะอย่างสะดวกเลย แต่เฮนรี่ก็ใช้เวลานั้นหยิบปืนขึ้น แต่ไม่กี่วินาทีต่อมาก็ใส่กลับ ตำรวจเห็นว่าโทรออกไม่ได้ตลอด หันไปจับปืนแต่ปืนขยับตำแหน่งแล้ว เขารู้สึกแปลกกแต่ไม่ได้คิดอะไรมาก เลยหยิบปืนแล้วจากไป เขาพบศพเฮนรี่หายไปแล้ว เมื่อมันหันกลับมาเฮนรี่ก็ชี้ธนูมาที่เขา ตำรวจยกปืนขึ้นแต่พบว่าปืนไม่มีกระสุน ตอนที่เขายังคงเหนี่ยวไกเฮนรี่ก็ยิงธนูเข้าที่ท้องของเขา แล้วขว้างกระสุนใส่ร่างกาย เสียงกรีดร้องที่น่าสงสารของตำรวจดึงดูดความสนใจของครู เธอเห็นศพบนพื้นและไม่รู้จะทำไงดี ประตูที่หลังปิดกระทันหัน เธอไปที่ประตูหลังเพื่อเตรียมจะหนี เฮนรี่ถือปืนยืดหยุ่นโจมตีเธอ พอหันกลับไปลุงลบก็พุ่งเข้าใส่ จัดการทุกอย่างแล้วเขาดึงทุกคนมารวมกัน ตอนนี้โทรศัพท์ดังขึ้น คนที่โทรมาคือพ่อบุญธรรมของเฮนรี่ ได้ยินว่าพ่อกำลังจะกลับมา เขาวางหูโทรศัพท์ทันที แต่งตัวและดูแลผม แล้วเปิดแก๊สทั้งหมด ตอนที่พ่อกลับมาก็พบศพ3ตัวกับโครงกระดูกนั่งอยู่บนโต๊ะ เขาตกใจมากเลย แล้วเฮนรี่ก็โยนถังเพลิงเข้าไปในบ้าน ระเบิดดังกึกก้องทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่าน ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ จากการตรวจร่างกายพบว่ามีเด็กอายุ10 ขวบแล้วเด็กคนนี้ก็ถูกไฟคลอกตายเหลือแต่โครงกระดูกแต่ซูซานไม่เชื่อ ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจก็พบเด็กชายคนหนึ่ง ที่มีความใจเสื่อมอยู่บนถนน พวกเขาตั้งชื่อใหม่ให้เขาว่าโจเซ่และพบหาครอบครัวใหม่ให้เขา สามีภรรยาคู่นี้รู้สึกยินดีที่ได้รับเลี้ยงลูก ประตูเปิดออกโจเซ่เข้ามา ทั้งสองคือพ่อใหม่และแม่ใหม่ของผมเหรอ สามีภรรยาคู่นี้พอใจมาก แต่เมื่อได้ฟังก็รู้สึกหนาวถึงกระดูกสันหลัง อันที่จริงเด็กไม่ได้ไร้เดียงสาอย่างที่เราคิด พวกเขาเข้าใจทุกอย่างความดี และความชั่วของพวกเขามีมาแต่กำเนิด ภาพยนตร์ก็เป็นแค่ภาพยนตร์นั่นแหละ หวังว่าชีวิตที่แท้จริงของเด็กคนนี้จะเต็มไปด้วยความสนุกและความ